อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเอ็มร้อยล้านกับรายการอสังหาพาเพลินนะครับวันนี้จะพามาดูบ้านเดี่ยวแถวโซนบ้านค่ายกันนะครับผมเดี๋ยวดูโพยก่อนดูโพยก่อนจำไม่ได้ <laughs> บ้านเดี่ยวที่ดินเริ่มต้นที่เจ็ดสิบสองตารางวานะครับท่านผู้ชมตรงนี้สองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถนะครับผมตัวรถสแตนเลสอย่างดีมีความเบาครับแข็งแรงทนทาน
กว้างมากนะคะ บรรยากาศธรรมชาติมาก
ด้านหน้าของเราครับโซนด้านหน้าของเรานะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่าทางเจ้าของโครงการเขาจะปลูกให้นะเห็นไหมเป็นคนที่ชอบต้นไม้ไงบ้านก็เลยจะสวยให้
อ่า มีอันนี้แหละ
แถม แถมหมดทั้งหลังนะครับตอนนี้เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน ว้าวว้ายมีแอร์ให้ด้วย
โอ้นี่ สวยมาก สวยมาก
อ่ะอีกห้องหนึ่งจ้า
มาก
โอ้ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวท่านผู้ชมตรงนี้ อย่างที่บอก นี่ไง ว้าวก็จะประมาณเนี้ย
ด้านนอก
อืมนี่ห้องน้ำด้านนอกอ๋อนี่ไงห้องน้ำด้านนอกนี่ไงค่ะก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมตรงนี้
อ่าตรงนี้นะคะเราทำเคาน์เตอร์ครัวให้ด้านหลัง
อืม
นี้เลยนะคะ
พาไปดู จุดเด็ดอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ เปิดสู่โลกกว้าง
โอ้โหด้านหลังกว้างมาก
อืมเปิดประตูสู่โลกกว้างท่านผู้ชมตรงนี้
อันนี้ปั๊มน้ำถังสำรองน้ำให้นะคะปลูกต้นไม้ให้ตีแบต
ตีแบตกับเพื่อนบ้านได้เลยครับ ปุ้งปุ้งปุ้งไปอย่างงี้ <laughs> เกิดใครซื้อก่อนปีใหม่เนี่ย นะสามารถกางเต็นท์ตรงนี้นอนได้เลยท่านผู้ชมตรงนี้โอ้บรรยากาศสุดๆเดี๋ยวไปไปตรงนี้ก่อน
เพราะว่าบรรยากาศเราธรรมชาติ เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านเดี่ยวนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ
ข้างหลังเราเลยนะครับตอนนี้
กว้างมาก บรรยากาศธรรมชาตินะคะ ทำเลใกล้นิคมเหมราชบ้านค่ายนะคะ
อ่าใช่
ใกล้โรงเรียนนานาชาติตากสินวัดหวายกรองนะคะ
เออใกล้อีกแล้วลูกหลานถ้ามีลูกหลานมาเรียนหนังสือตรงนี้
อ่าใช่
อ่าสะดวกสบายท่านผู้ชมตรงนี้
ทำเลดีทักสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะ
ไปไหนข้างบนใช่ไหมเออ
ที่ช่องทาง YouTube ของเรานะคะ อสังหาพาเพลินค่ะ แล้วก็ช่องทาง Facebook อสังหาพาเพลินนะคะ เป็นเพจนะคะ
อืม
หรือจะสอบถามมาที่ Facebook ส่วนตัวของเราก็ได้นะคะ
ใช่
ที่ Facebook ของฝนน้อยร้อยล้านนะคะ
แล้วก็เอ็มน้อยร้อยล้าน
เอ็มน้อยร้อยล้าน <laughs> บ้านสวยขนาดนี้นะคะ
โอ้ย
รีบด่วนเลย ราคา แค่นี้ไอ้
อืมราคาแค่นี้แต่บรรยากาศแค่แค่นู้น
ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เออแนะนำมาด้วยก็ได้นะครับ
ก่อนนะคะ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.